สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ ไปไปอบรมอบรมโซเชียลนะครับกับหนุ่มโจนะครับหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่กลับมาเมื่อคืนนี่กลับบ่ได้ครับฝนตกหนักนะครับมื้อนี้ก็เลยกลับมาตอนเช้านะครับ เข้าไปจังหวัดสกลนครนะครับ เดี๋ยวมาแวะนั่งกินกาแฟนะครับที่ปั๊มน้ำมันนะครับ กาแฟร้อนๆมากับเพื่อนนะครับ เพื่อนแล้วก็มากับคุณคุณแฟนคุณภรรยา <laughs> คุณภรรยาหมดเลย <laughs> อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ไปนะครับไปเรียนโซเชียล โจวัน Official นะครับ นี่เป็นการเรียนโซเชียลครั้งแรกนะครับอ่าเป็นการเรียนโซเชียลครั้งแรกของ
เรียนรู้
อ่าผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการเรียนการสอนของหนุ่มโจนะครับ ครั้งแรกนะครับที่เปิดสอนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ นั่งทานกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็การเรียนการสอนของหนุ่มโจเราก็ได้ความรู้มากมายนะครับ ได้ความรู้เยอะ
Need another cup of tea?
โอ้นี่อะไรนะชา
Yeah, yes.
Yeah โอ้ <laughs> เรามีเพื่อนเป็น
And hot water.
อ่าเป็นฝรั่งมาด้วยครับ <laughs> เป็นฝรั่งมาด้วยนะครับ
เยี่ยมมาก
ฝรั่งหัวขาว
ใช้ภาษา ใช้ภาษาเยี่ยมมาก
หัวครึ่ง ฝรั่งหัวครึ่งขาวครึ่งดำ
ครับก็
เดินทาง
ก็ไปด้วยกันสามคนนะครับ เพื่อนนะครับ
กลับบ้านแล้วเมื่อคืนกลับบ่ได้ฝนตก
เพื่อนฝนตกหนักกลับไม่ได้นะครับ อาจจะพูดถึงการเรียนการเรียนโซเชียลนะครับ กับหนุ่มโจนะครับ เรียนรู้โซเชียลกับหนุ่มโจนะครับ ก
นี่ก็ได้ส็องสามคลิปแต่ละมื้อเนาะขยันเนาะ
ถือว่าได้ความรู้อะไรมากมายที่เราที่เรายังไม่ที่เรามองข้ามนะครับ บางทีเรามองข้ามไปนะครับ
ต่างๆได้เยอะเลยมาก
ได้เก็บความรู้เยอะๆนะครับ มีประโยชน์มากสำหรับเพื่อนๆที่จะทำ YouTube นะครับ ก็หนุ่มโจสอนได้นะครับ สอนได้ดีมากนะครับ และมีความรู้นะครับให้ เอฟ ซี นะครับยูทูบเบอร์นะครับ มีทั้ง มีตั้งแต่วัยเยาว์วัยไปถึงวัย
ทุกเพศทุกวัย
วัยชรานะครับ ทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็ได้ความรู้กันทั่วหน้า หนุ่มโจโชคดีนะครับ ให้ยังให้เรานะครับ ใช้นามสกุลนะครับ เป็นนะครับ โจวัน Official นะครับ ต่อท้ายนะครับ ถือว่าหนุ่มโจครับให้สุดยอดมากเลยนะครับ อ่า เป็นการ
การให้เกียรติอย่าง
เหมือนเหมือนให้เราไปอยู่ในครอบครัวเนาะ ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ถือว่าหนุ่มโจก็สุดยอดนะครับ แล้วตั้งแต่ตอนเช้านะครับ ไปก็มีกาแฟนะครับ มีกาแฟให้ทานนะครับ ตอนเช้าแล้วก็ มีเบรกนะครับ กลางวันมีตอนเที่ยงมีอาหารนะครับ เป็นชุด คล้ายๆกับชุดเบนโตะนะครับ ชุดอาหารนะครับ มีกับข้าวสามอย่าง มีแกงจืดนะครับ มีผลไม้ รอบบ่ายก็มีเบรกให้ทาน ทานน้ำทานกาแฟนะครับ พอดีเมื่อวาน อบรมนะครับ สอนไปถึงตอน ตอนแรกกะจะเลิกสักประมาณสี่โมงนะครับ หนุ่มโจลากยาวไปถึง หนึ่งทุ่ม ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็หนุ่มโจก็ ยังสั่งข้าวต้มนะครับ มา มาตบท้ายนะครับ ให้ ให้นักเรียนโซเชียลได้ ทานกันก่อนกลับบ้านนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดหนุ่มโจนะครับ ประทับใจนะครับ ที่ไปรอบนี้นะครับ หนึ่งได้ รู้จักเพื่อนใน เพื่อนในกลุ่มนะครับ ที่ไปเรียนโซเชียลด้วยกันนะครับ รู้จักนะครับ รู้จักยูทูบเบอร์หลายๆท่าน เก้าสิบแปด ช่องนะครับ ที่ไปเรียนนะครับ แล้วก็ได้เสื้อนะครับ คนละหนึ่งตัวนะครับ ได้เสื้อนะครับ แล้วได้สิทธิพิเศษในการ ได้การ์ดนะครับ ได้เข้าไปถ่ายทำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงหน้าเวทีนะครับ ได้สิทธิ์นะครับ ได้สิทธิ์นั้นนะครับ และอีกอย่างได้ ได้นามสกุลต่อท้ายนะครับ โจวัน Official นะครับ ถือว่าเป็นครอบครัวของสาวน้อยอีก ช่องหนึ่งนะครับ แล้วทุกคนก็ปลื้มอกปลื้มใจนะครับ ไปทั่วหน้านะครับ ในระหว่างการเรียนการสอนหนุ่มโจก็ คือสอนรายตัวเลยเด้ สอนแบบ จี้รายตัวเลย อ่า รายบุคคลเลยเนี่ย ใครสงสัยอะไรก็ถาม แล้วก็มีแกก็มี อ่า แล้วก็มีผู้ช่วย มีผู้ช่วยมา มาช่วย เป็นแอดมิน บางสิ่งบางอย่างที่ที่เราไม่เคยนะครับ ที่ไม่รู้นะครับ เช่นการการทำหน้าปกนะครับ การทำหน้าปกคลิป การใส่ชื่อคลิปเนี่ยทำยังไงนะครับหนุ่มโจก็สอนหมดนะครับ ก็ได้ความรู้มากมายนะครับ เทคนิคต่างๆในการตัดต่อนะครับ อ่า ตัดต่อเร่งด่วนทำยังไงนะครับถ่าย อ่า เราก็อาจจะไปปรับปรุงพัฒนาใช้นะครับ เห็นว่าหนุ่มโจเขาบอกว่าจะมี อาจจะมีรุ่นที่สองนะครับ ในอนาคต อาจจะมีการแยกนะครับ แยก แยกนักเรียนเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่มีเปิดช่องอยู่แล้วนะครับ กับกลุ่มที่ยังไม่ได้เปิดช่องนะครับ อาจจะแยกสอนเป็น อ่า สอง สองเคสนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ไปเจอนะครับ ยูทูบเบอร์ดังๆหลายๆท่านนะครับ อ่า เป็นต้นว่าอุ้มอิ่มกระแสข่าวนะครับ น้อง น้องนพพรชาแนลนะครับ ก็ไปเจอเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ไฟแรงนะครับ แล้วเจอ อ่า ยายไลนะครับ การใช้วิไลศิลป์นะครับ น้องปอมแปมเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ อ่า เสียนนท์นะครับ
ได้เสนียมบ่
ไม่แต่เลย
ไปเจอบ่าวตุ้ยนะครับ ก็ได้หลายคนนะครับ ไปเจอที่ได้ไปเจอนะครับ
ให้ฉันหน่อยสิ
เอ่อ ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่นะครับบอสโจที่ให้โอกาสนะครับ อ่า พวกเราชาวยูทูบเบอร์นะครับ ที่ได้ไปเรียนศึกษานะครับ คลิปทางโซเชียลนะครับ กับหนุ่มโจในรอบนี้นะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ สุดคุ้มนะครับ สุดคุ้มที่หนุ่มโจก็ให้มาสุดคุ้มมากนะครับ อ่า เราได้ป้ายคล้องคอนะครับสำหรับที่ไปถ่ายหน้าเวทีนะคุ้มแล้วนะครับ ได้เสื้ออีกหนึ่งตัวนะครับ แถมสุดยอดในนามสกุล ตัวนี้สำคัญมากครับ โจนะครับ โจวัน Official นะครับ โจก็ชื่อของหนุ่มโจนะครับ วันก็คือ
รุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่ง Official นะครับ ต่อท้าย ต่อไปหนุ่มโจเขาจะไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิป YouTube เขาก็จะโปรโมทให้นะครับ ช่องโจนะครับ เป็น เป็นหนึ่งในสมาชิกนะครับ อ่า เป็นหนึ่งใน เขาเรียกอะไร ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นหนึ่งใน อ่า สมาชิกหรือเป็นหนึ่งในพันธมิตรนะครับ พันธมิตรที่ดีนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ่า ก็ ผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ ก็ขอบคุณบอสโจมากๆนะครับ ขอบคุณบอสโจมากๆนะครับ งานนี้นะครับ ที่ให้โอกาสนะครับ เดี๋ยวมีอะไรนะครับ แอดมินก็จะมานะครับมาเล่าให้พี่น้องเล่า เอฟ ซี นะครับเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ความเคลื่อนไหวนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ